สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบวกทศนิยมนะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่การทบทวนการบวกทศนิยมแบบที่เคยเรียนตอนอยู่ชั้นประถมนะครับ แล้วก็เอามามิกรวมกับความรู้ในระดับชั้นม.1 นะครับ เอาของประถมก่อน การบวกทศนิยมเนี่ยก็ทำได้โดยนำจำนวนที่อยู่หลักเดียวกันมาบวกกันนะครับ หรือว่าเขียนจุดให้ตรงกันแล้วก็มาบวกกันนั่นเอง ตัวอย่างที่1ก็จะเป็นแบบง่ายๆนะครับ เพราะว่าเราจะใช้เลขประถมนะครับ เวลาบวกกันก็ระวังให้ดีว่าลักษณะที่โจทย์ส่งให้มานั้นอาจจะเขียนเรียงกันปกติไม่ได้ ต้องจับที่จุดทศนิยมเป็นหลักนะครับ 1.717 บวก 71.14 เห็นไหมครับ การเขียนจะต้องตั้งหลักให้ตรงกัน ถ้าไม่ตรงกันก็ผิดฟรีนะครับ เมื่อตั้งหลักตรงกันแล้วก็แค่บวกลงมานะครับ 7 ไม่มีใครบวกก็เป็น 7 1 บวก 4 ได้ 5 7 บวก 1 ได้ 8 1 บวก 1 ได้ 2 7 ไม่มีใครบวกข้างบนก็เป็น 7 เหมือนเดิม ก็คำตอบก็จะเป็น 72.857 นะครับ ในความเห็นส่วนตัวของครูเนี่ยการบวกทศนิยมเนี่ยไม่ได้ยากอะไรเลย ที่ยากเพราะว่าเรามามิกรวมกับการบวกจำนวนเต็มมากกว่า เมื่อมันมีเครื่องหมาย การแสดงจำนวนประเภทบวกประเภทลบเข้ามาปนเนี่ย มันก็เลยทำให้ยากในส่วนของตรงนั้น ฉะนั้นถ้าคิดจะทบทวนแล้วก็ครูว่าไปทบทวนเรื่องการบวกจำนวนเต็มถ้าจะดีกว่า โอเคนะครับ ไม่ว่านักเรียนจะใช้วิธีการบวกด้วย วิธีการใดในการบวกจำนวนเต็มนะครับ นักเรียนก็กลับไปทบทวนนะครับ ฉะนั้นครูก็จะทวนแบบกลางๆนะครับ จำนวนเต็มประเภทเดียวกัน เมื่อรวมกันนะครับ ก็จะมี ให้รวมกัน และก็มีผลลัพธ์เป็นจำนวน เต็มประเภทนั้น เดี๋ยวมีตัวอย่างนะครับ ถ้าต่างประเภทกันเจอกันก็หักล้างกันนะครับ หักล้างกันเสร็จคำตอบจะเป็นประเภท เป็นจำนวนเต็มประเภทที่มีค่าสมบูรณ์มากกว่า ใครมากกว่าคนนั้นก็ได้เครื่องหมายไปว่างั้นนะครับ คุณครูขอกำหนดโจทย์แบบตัวเลขง่ายๆ เพื่อเป็นการทบทวนนะครับ แต่ว่า เอาให้ครบทุกรูปแบบเลย ครูก็สุ่มเลขมาเป็นเลข1กับเลข7นะครับ แต่ว่า ครูจะสลับทุกแบบเลย1บวก7 7บวก1ลบ1บวก7 7บวกลบ1ลบ1บวกลบ7ลบ7บวกลบ1 1บวกลบ7ลบ7บวก1นี่นะครับ แค่เลข2เลขเนี่ยสามารถประดิษฐ์โจทย์ได้ถึง8โจทย์ด้วยกัน คราวนี้มาพิจารณานะครับ อย่างเช่น 1บวก7เนี่ย1กับ7เป็นบวกเหมือนกันเป็นจำนวนเต็มประเภทเดียวกันเป็นพรรคพวกเดียวกันเวลาบวกกันก็รวมกันนะครับ7บวก1ก็ได้8นะครับ7บวก1ก็ได้8 2อันนี้นะครับคราวนี้ข้ามมาอันนี้เพราะว่าจำนวนเต็มประเภทเดียวกันมันง่ายกว่า-1บวก-7ก็เป็นเพื่อนกันประเภทเดียวกันรวมกันก็ได้8แต่ต้องมีชี้ประเภทคือมันเป็นประเภทลบใช่ไหมครับมันก็จะได้-8ไม่ว่าเราจะสลับ-7ไว้หน้าหรือไว้หลังก็เช่นเดียวกัน-7กับ-1รวมกันก็ได้-8คราวนี้ ต่างประเภทกันต่อให้เป็นการบวกก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับเหมือนเราเอาสิงโตบวกกับ กระต่ายน้อยอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่ได้2นะครับดีไม่ดีมันกินกันเรียบเลยอะไรอย่างเงี้ยครับบวกคือเอามารวมกันแต่การรวมกันบางครั้งมันไม่ได้เพิ่มขึ้นอ่ะมันได้น้อยลงก็ได้นะครับ ในความจริงตามธรรมชาตินะฮะคราวนี้บวก7กับ-1เนี่ยมันก็หักล้างกันใช่ไหมครับก็เหลือ6แล้ว6เป็นบวกหรือเป็นลบก็เป็นบวกเพราะว่าบวกมันมากกว่าไง นะครับ สลับกันก็ยังคงจริงเหมือนเดิมนะครับ7บวก-1ใครมาก่อนมาหลังไม่สำคัญเพราะว่าต่างกันก็หักล้างกันแล้วก็7ก็มากกว่าเครื่องหมายก็ได้บวก6ไป อันนี้กลับกัน1บวก-7ใช่ไหมครับ-7มันมากกว่าอยู่แล้วฉะนั้น พอลบกันไปมันก็ได้6แต่เครื่องหมายลบมันชนะมันก็ได้-6อย่างเงี้ยครับไม่ว่าเอาไว้หน้าไว้หลังก็เหมือนกัน โอเคนะครับแล้วก็เอาความรู้นี้ไปมิกซ์กับ ทศนิยมก็เป็นอันจบเรื่องนี้นะครับแต่ว่าคงจะต้องทบทวนกันหน่อย โอเคมาที่แบบฝึกหัดนะครับ เขาให้หาผลบวกนะครับลบ 3.101 บวก 2.987 นะครับ คุณครูใช้คำว่าทดเลขเลยคุณครูไม่ใช้คำว่าวิธีทำเพราะว่าถ้านักเรียนไปตั้งตามโจทย์เนี่ยมันอาจจะผิดฟรีก็ได้เพราะนักเรียนเอาอะไรตั้งก็ไม่รู้แล้วก็เขียน ผิดความหมายอีกต่างหากคือต้องระวังไว้นะครับ โอเคฉะนั้นเอาแค่หลักการเลยดีกว่าว่า2ตัวนี้จะรวมกันหรือว่าจะลบกัน2ตัวนี้ต้องมาลบกันเพราะว่า มันติดลบตัวหนึ่งแล้วก็เป็นบวกตัวหนึ่งนะครับเอาตัวมากตั้ง ลบด้วยตัวน้อยนะครับไม่ต้องไปสนใจเครื่องหมาย นะครับลบเสร็จแล้วนะครับลบเสร็จแล้วหยิบยืมกันให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยอันนี้นะครับ ยืมก็เป็น11 11ลบ7ได้4นะครับอันนี้ยืมไปก็เหลือ9 9ลบ8ได้1นะครับแล้วก็อันนี้ถูกยืมไปเมื่อกี้นี้ก็กลายเป็น0นะครับก็ยืมมาใหม่อีกก็เป็น10 10ลบ9ได้1 3เหลือ2 2ลบ2ได้0นะครับก็คือผลต่างคือ 0.114 แต่ว่าอย่าลืมว่าคณิตศาสตร์มัธยมมี2ขั้นตอนนะครับจำนวนและเครื่องหมาย จำนวนคือ 0.114 แน่นอนแต่เครื่องหมายบวกหรือลบ ก็ต้องเป็นเครื่องหมายลบเพราะลบมันมากกว่านะครับดังนั้นคำตอบก็คือลบ 0.114 ต่อไปข้อที่3นะครับลบ 22.95 บวกด้วยลบ 12.081 นะครับเป็นไงครับเป็นจำนวนเต็มประเภทเดียวกันเจอกันก็เอามารวมกันนะครับก็ไม่ต้องไปสนใจเครื่องหมายครับก็เอามารวมกันไว้ก่อนเอา 22.95 ตั้งแล้วก็บวกกับ 12.081 ให้ระมัดระวังเรื่องตั้งจุดให้ตรงกันด้วยนะครับ1บวกลงมาได้1 5บวก8ได้13ทด1 9บวก1เป็น10ใส่0ทด1 2บวก2เป็น4ทด1เป็น5 2บวก1เป็น3นะครับก็ได้ผลรวมเป็น 35.031 แต่ว่าต้องไปเช็คเครื่องหมายว่าตอบบวกหรือตอบลบมันเป็นจำนวนประเภทลบทั้งคู่นะครับคำตอบเลยต้องเป็นติดลบ 35.031 ครับ ต่อไปข้อที่5 100บวกติดลบ 75.025 นะครับเป็นจำนวน ประเภทเดียวกันหรือต่างประเภทกันครับ เป็นจำนวนต่างประเภทกันนะครับ100เป็นบวก ลบ75เป็นลบใช่ไหมครับต่างประเภทกันต้องเอามาลบกัน นะครับและเพื่อการสะดวกในการลบเมื่อตั้งจุดให้ตรงกันแล้วเขียนศูนย์ให้พอนะครับ ยืมมาเรียบร้อยก็เป็น10นะครับ10ลบ5ได้5อันนี้ยืมแล้วเป็น9เหมือนจะผิดนะฮะเหมือนจะผิดนะครับข้อ5ผิดนะครับแต่ว่าคุณครูจะยังไม่เปลี่ยนคุณครูจะยังไม่เปลี่ยนในนี้นะครับคุณครูจะไม่เปลี่ยนคำตอบนะครับ นักเรียนลองดูใหม่นะครับคุณครูรีบเกินไปขออภัยด้วยนะครับ ข้อนี้ตอบบวกหรือตอบลบตอบบวกนะครับเพราะ100มากกว่าแต่ว่าไม่ใช่เลขนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับไม่ใช่เลขนี้นะครับแล้วก็ขอโทษเป็นที่เรียบร้อยหวังว่านักเรียนจะให้อภัยและเราก็จะได้รู้กันว่าใครลอกอย่างเดียวโดยไม่คิดด้วยโอเค ต่อไป นะครับยังไง หลายๆข้อนักเรียนเช็คคำตอบให้ครูด้วยก็ดีเพราะว่าคุณครูคิดสดไม่ได้ใช้เครื่องคิดเลขนะครับพอคิดซ้ำอีกทีก็อาจจะผิดพลาด อ่ะคราวนี้ข้อที่2เนี่ยมันจะมีตัวเลขมากขึ้นคุณครูก็จะไปทดที่อื่นแล้ว นะครับจะทดที่อื่นแล้วแล้วก็ส่วนใหญ่จะคุยเรื่องทริคมากกว่าว่าทำอะไรนะครับ ข้อที่1ลบ 12.3 บวก 5.917 นะครับบวก ด้วยลบ 3.24 นะครับ โอเคก็ลอกโจทย์มานะครับ ต่อไป คำแนะนำก็คือนักเรียนทำแบบไหนก่อนก็ได้เนี่ยมันไม่มีอะไรนะมันไม่มีวงเล็บคั่นนะและมันก็ไม่ได้มีเครื่องหมายอื่นมีแต่เครื่องหมายบวกเนี่ย ทำตัวไหนก่อนก็ได้เพราะว่าการบวกมันสลับที่ได้แต่ว่าต้องระมัดระวังนะสลับผิดก็ผิดนะ โอเค ทริคของครูก็คือว่า คุณครู ไม่อยากสับสนว่าเดี๋ยวทำบวกเดี๋ยวทำลบอะไรเงี้ยคุณครูก็จะรวมจำนวนประเภทเดียวกันให้เสร็จสิ้นซะก่อนเช่นข้อนี้ครูก็จะรวมลบ 12.3 กับลบ 3.24 ซะก่อน นะครับ เมื่อรวมแล้วเนี่ยมันก็จะได้15ลบ 15.54 นะครับเสร็จแล้วก็มาบวก 5.917 เป็นจำนวนเต็มต่างประเภทกันนะครับก็เอาตัวเลขมาลบกัน นะครับเลขมาลบกันแล้วได้ 9.623 นะครับแต่ว่าลบ 15 เนี่ยมัน มีค่าสมบูรณ์มากกว่าก็เลยได้เครื่องหมายไปก็เลยตอบลบ 9.623 นะครับ เช็คคำตอบให้ครูด้วยนะครับต่อไปข้อที่3ครับ ลบ 29.81 บวก 2.2 บวก 29.81 นะครับตอนแรกนึกว่าจะยากนะครับเราต้องทำให้มันง่ายด้วยนะครับเพราะว่าทำจากซ้ายไปขวามันก็ยากนะครับ การบวกสลับที่ได้ครูก็เลยจะมาบวกอันนี้ก่อนเห็นไหมครับลบ 29.81 กับบวก 29.81 เป็นเลขเดียวกันแต่ตรงข้ามกัน รวมกันได้0นะครับ ก็เลยเหลือ 2.2 อยู่ตัวเดียวเงาๆนะครับข้อนี้ก็ตอบ 2.2 ข้อสุดท้ายครับ 43.09 บวกด้วยลบ 0.602 บวกด้วย 7.91 แล้วก็บวกด้วยลบ 50.398 นะครับเรายังไม่เห็นความง่ายของโจทย์นี้แต่ว่าแน่นอนว่าคุณครูก็จะแนะนำให้รวมจำนวน ประเภทเดียวกันไว้ก่อนเช่นจำนวนบวกด้วยกันก็บวกเอา 43.09 นะครับบวก 7.91 นะครับแล้วก็เอาลบ 0.602 นะครับรวมกับลบ 50.398 ครับรวมแล้วเป็นเหตุบังเอิญที่งดงามมากนะครับจำนวนบวกรวมกันได้51จำนวนลบรวมกันได้ลบ51ก็ หน้าตาเหมือนกันแต่เครื่องหมายต่างกันรวมกันได้0นะครับก็เป็นคำตอบโอเคนะครับ ทบทวนบ่อยๆอย่างที่บอกนะครับทศนิยม การบวกไม่ยากหรอกจะยากจะง่ายอยู่ที่เรื่องจำนวนเต็มมากกว่าว่านักเรียนคล่องแล้วหรือยัง โอเคนะครับสำหรับวันนี้ พอเท่านี้สวัสดีครับ